ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับผมบ่าวหมอช่องขึ้นถิ่นอีสานแชนแนลนะครับ ตอนนี้ลมกำลังดีนะครับ ลมกำลังแฮง เรามาปล่อยว่าวกันนะครับ ว่าวสองห้องขนาด 180 เซนติเมตรนะครับ อยู่พู้น ตั้งไว้แล้วครับ ย้ายหางเรียบร้อยครับ แต่ว่าทันได้มัดเครานะครับผม พู้น เดี๋ยวมาเบิ่งลมกันเลยครับผม พู้น เบิ่งต้นยูคา นั่น เบิ่งลมครับพี่น้อง พู้น เบิ่งต้นยูคาครับ นั่น ลมแฮงครับมื้อนี้ เดี๋ยวมามัดเคราปล่อยกันเลยครับผม สองห้องตัวเก่งนะครับ 180 เซนติเมตรครับผม ตัวเก่งตัวเดิม เมื่อคืนกับสโนว์ขาดตั้งแต่ 4 ทุ่มครับผม เติร์ดคักเติร์ดแน่ครับผม จวดคักจวดแน่ เดี๋ยวไปมัดเคราแล่นกันเลยครับผม นี่ครับ ไปมัดเคราแล่นกันเลย หย่อนเชือกไปแล่นกันเลยครับพี่น้อง ขึ้นแล้วครับพี่น้อง วันนี้ลมดีแฮงครับผม พู้นขึ้นนะ สูงเสียดฟ้าเลยครับพู้นนะ สองห้องขนาด 180 เซนติเมตรนะครับ หางยาว 37 เมตรนะครับ ข้างละ 37 เมตร ปล่อยง่ายแฮงครับมื้อนี้ จวดขึ้นอย่างเดียวพุ้นล่ะ สูงเสียดฟ้าพุ้นล่ะครับผม พู้น ซูมจนสุดเลยเด้ครับนี่ ซูมสุดแม็กเลยเด้ครับ ไกลครับ พู้นครับผม ถึงฟ้าไกลๆ พุ้นแล้วครับ ลั่นอีกแล้วครับคืนนี้ ลั่นแน่นอน มื้อนี้คืนนี้ไปเพิ่มเส้นสนูไหมข้างละเส้นครับผม ไหมเบอร์ 12ข้างละ2เส้น คายเกลียวเมื่อวานนี้ไหมเบอร์ 12ข้างละเส้นคายเกลียว4 ทุ่มขาดเลยครับ มื้อนี้เพิ่มเป็นอีกเส้นหนึ่งครับผม ไหมเบอร์ 12คายเกลียว ข้างละ2เส้นครับ โอ้ขึ้นสูงแฮงครับผม สูงคักอีหลี สูงคักสูงแน่ ใส่ละว่าวหาย แดดมันจ้าครับผมโอ้น่ะ สูงแฮงครับผม มื้อนี้เบิ่งในแอป Windy นะครับ ลมจะประมาณ27กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ผมว่านี่ ค่ำๆนี่ถ้าเอาลงได้ ต้องเอาลงนะครับ บ่น่าสิอยู่ได้นะครับ27กิโลเมตรมื้อนั้นก็ หักครึ่งครับผม จุฬาขนาด2เมตรนะครับตัวนั้นของผมหักครึ่งเลย โอ้ครับตัวว่าวพู้นน่ะ เสียงสนูก็กำลังลั่นครับผม พู้นล่ะครับ สวยๆเลยครับหางนี่ยาวเฟื้อยเลย มองขึ้นไปนี่สวยขนาด สวยดีครับ เล่นไปเล่นมาสิมักสองห้องเลยเด้บัดนี้แต่กี้มักจุฬาครับเฮ็ดแต่จุฬานะครับส่วนหลาย สองห้องบ่ค่อยได้เฮ็ดบ่ค่อยได้ปล่อยเฮ็ดไว้ก็บ่ค่อยได้ปล่อยครับ มีตัวนี้ เนี่ยเล่น ได้โดนครับผมเพราะว่าบ่มีคนกล้าซื้อครับผมขายแพงครับตัวนี้ ขาย1,500ครับบ่มีคนกล้าซื้อครับมันก็เลยอยู่ได้นำโดน พู้นครับสนูกำลังลั่นครับ โอ้สวยงาม ขนาดเลย สวยงามสวยงาม สวยงามคักแน่ สวยงามคักแน่แท้ เบิ่งความสวยงามครับผมเบิ่งลักษณะทางกายภาพนะครับ ผมว่าสวยเลยทีเดียวครับนิ่งมากครับผม เป็นนิ่งเลยครับ โอ้นอยู่ตรงฟ้าแบบสวยๆเลย เดี๋ยวลองซูมอีกหน่อยหนึ่งสุดแล้วครับ อันนี้คือซูมสุดแล้วนะครับ สุดความสามารถกล้องที่จะซูมได้แล้วครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปนะด้วยครับ สิได้มีคลิปการเล่นว่าว สวยๆงามๆมาฝากกันอีกนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับพี่น้องเกิดเรื่องเกิดเล่านะครับผม เหลือแต่หางครับผมว่าวหาย นี่ครับผม เหลือแต่หางครับว่าวหาย เมื่อคืนไม่ได้มาเก็บนะครับเมื่อคืนตอนแรกว่าจะมาเก็บอยู่ อันมาเก็บก็บ่หายนะ อยากนอนก็เลย บ่ได้มาเก็บ ปรากฏว่าหายแล้วครับ เรียบร้อย โดนไปเรียบร้อย เก็บหางเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาหางกลับบ้านนะครับ ว่าวหายนะครับ เหลือแต่หาง นี่ครับ เหลือแต่หางนะครับ ปรากฏว่าว่าวหายครับ แย่เลย เมื่อคืนว่าจะมาเก็บนะครับ มัน 4 ทุ่มกว่าก็เลย เกือบๆ 5 ทุ่ม มาเก็บตอนเช้าดีกว่า คิดว่าในใจ ว่าจั่งซี้นะ ตื่นเช้ามา เหลือแต่หาง มาฮอด เสียซ้ำ นี่ครับ เดี๋ยวเฮ็ดตัวใหม่มาเล่นครับผม มันหายแล้วก็แล้วไป เขาบ่มาเก็บเองเนาะ 4 ทุ่ม เขาก็เก็บเอาตั๊ว ที่จริงมันก็บ่ดึกนะครับ แต่มันลมมันแฮง มันหนาวครับ เมื่อคืนก็เลยทรงขี้คร้านนะ นี่ครับพี่น้อง ได้แต่หาง เป็นสองห้องตัวเก่งอีกแล้วครับผม สองห้องตัวเก่ง ขึ้นดีครับ ขึ้นง่าย สอดแจ้งเกือบตลอดนะครับ วันนี้ก็ปิดตำนานแล้ว เดี๋ยวสิเฮ็ดตัวใหม่ขึ้นมาแทนนะครับ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้คนเฮ็ดคลิปนะครับผม คลิปนี้ผมบ่าวหมอขึ้นถิ่นอีสานแชนแนลก็ขอสวัสดีครับผม สวัสดีครับ